ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับกลับมาที่รายการลับคมธุรกิจนะคะโดยดรแอดนงนาถ ฐานวิไลวันนี้ลักขณาสุริยงดำเนินรายการแทนนะคะคุณน่าจะเป็นนภัสสรนะคะ เอ็น พี สอนนะคะสวัสดีค่ะมาสวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแฟนๆรายการของพี่แอดนงนาถวันนี้มาเจอดิฉันอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งทิ้งหายกันไปไหนนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันส่งกำลังใจฝากกำลังใจกันมาก่อนนะคะตื่นเต้นนะ ไม่เคยมาแทนพี่แอดนะคะเป็นครั้งแรกที่มาแทนพี่แอดแต่ว่าแขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะอืมยิ้มสดชื่นมาเลยอ่ะ ทนไม่ไหวแล้วไปทักทายแขกรับเชิญกันเลยนะคะลัคนากำลังจะคุยกับลัคนานะคะคุยกับคุณลัคนาแสนบุ่งค้อผู้ก่อตั้ง Banana Land อยู่ที่จังหวัดเลยนู่นเลยนะคะคุณลัคนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองเลยจ้า
จ้า <laughs> ค่ะเพื่อที่จะกันความงงของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลัคนากันไปลัคนากันมานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าคุณบัมเนาะ
ใช่ค่ะบัมค่ะ
จ้ะคุณบัมพี่รบกวนนิดนึงคุณบัมถ้าปรับกล้องเป็นแนวนอนได้ไหมจ๊ะ
แนวนอนเหรอคะ
จะได้เห็นบรรยากาศใช่ใช่ใช่สะดวกไหมสะดวกไหม
เอ่อ ลองลองลองดูนะคะ
จ้ะจ้ะอ่าฮะลองดู
คนที่ตั้ง ตั้ง
อ่าเพราะว่าเตียงตั้งเป็นแนวตั้งไว้ใช่ไหม
ได้ไหมคะ ไปหรือยังคะแนวนอน
มันยังไม่นอนอ่ะตอนนี้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ไม่เป็นอ่ะนอนละนอนละได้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 
โอเค
อ่าแล้วก็ถอยถอยจะถอยโทรศัพท์หรือถอยตัวเองออกไปนิดนึงก็ได้จ้ะโอเค
มาโทรศัพท์ออก
อย่างนี้เลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากดีมากข้างหลังเป็นอะไรจ้ะสวยจัง
ก็ผ้า
ฮะ
ผ้าของชุมชนค่ะ แล้วก็อันนี้คือผ้า
ผ้าชุมชน
ใช่ค่ะ เป็นผ้าค่ะ
อ๋อสวยงามมากสวยงามมากเป็นผ้าที่ผลิตจากอะไรจ๊ะ
ผ้าที่ผลิตจากฝ้ายค่ะ
ผ้าฝ้าย
ใช่ค่ะผ้าฝ้าย
อ่ะ อ่าฮะอ่ะแล้วที่จ้ะ
คัตตอน ค่ะ
อะไรนะ
เป็นคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ก็ไม่ได้ยิน
อืมผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะแล้วที่ตัวเองใส่อยู่ตอนนี้ล่ะ
ก็เป็นเสื้อที่อันนี้เป็นดั้งเดิมที่ก่อนหน้านี้ชุมชนเราจะทำเป็นผ้าขาวม้า
อือฮึ
ใช่ค่ะจะเป็นผ้าขาวม้ามาก่อนก็สีสันก็จะ colorful แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีชิ้นเดียวในโลกป่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ทำเอง <laughs> ทำเอง
<laughs> เก๋อ้าวเดี๋ยววันหลังผ้าขาวม้าเดี๋ยววันหลังผ้าขาวม้าของคนที่บ้านค่ะเดี๋ยวดิฉันจะตัดมาแล้วเย็บแบบนี้มั่งดีกว่า
มาเลยค่ะเพราะส่วนมากเราจะใส่ผ้าขาวม้าค่ะถ้าแต่งตัวสวยเดี๋ยวคนอื่นจำไม่ได้
ซะงั้นซะงั้นเอาให้แนะนำตัวเองและกิจการก่อนนะคะ
<laughs>
Banana Land นะคะ เป็นมายังไงแล้วก็คอนเซปต์ของ Banana Land เป็นยังไงจ๊ะ
อ๋อก็บัมนะคะอยู่จังหวัดเลยค่ะซื้อเล่นว่าบัมมาจากหนองไม้บัมจังหวัดเลยค่ะเป็นภาษาอีสานค่ะเป็นภาษาจังหวัดเลยเลยค่ะแล้วก็
อีสานแบบเลยเลยแบบเลยใช่ไหมเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นสำเนียง
ใช่ค่ะอีสานแบบเป็นภาษาเลยค่ะจังหวัดจังหวัดเลยจะมีภาษาของตัวเองค่ะ
อือฮึ
ค่ะ ก็ Banana Land ตั้งเริ่มทำเริ่มลุยหลังจากที่มีไอเดีย Banana Land ก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
อือฮึสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็ย้อนกลับไปแค่สามปีเอง
ใช่ค่ะ แต่ทำเรื่องกลุ่มเยาวชนมาเนี่ยตั้งแต่ปีห้าศูนย์อ่ะน้องๆเอาภาพเอาเอาวาง
อ๋ออ่าฮะแล้วก็ทำก่อตั้งกลุ่มมาเนี่ยก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิดได้ประมาณปีเดียว
ใช่ค่ะ ก่อตั้งก่อตั้งกลุ่ม Banana Land
อ่ะมีใครมาออก มีใครมาออกกล้องด้วยน่ะมีใครมาออกกล้องด้วยน่ะ
น้องๆค่ะ ยู ทู ที
<laughs> สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เนาะ
จ้า อ่ะ
เป็นน้องๆ ยู ทู ที ที่ของราชภัฏเลยค่ะ มาช่วยงาน Banana Land ก็คือ Banana Land ทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนค่ะ
อือหืออือหือ
ที่ นำเอาของดีในชุมชนมาช่วยกันพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
อือหือ
อย่างมีความสุขต้องบอกด้วยนะคะ ว่าต้องอย่างมีความสุขอ่า
ใช่สิเรากำลังจะพูดเลยว่า คุณใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นทำอะไรอยู่ที่นั่นจะต้องเต็มไปด้วยความสุขเพราะว่าความร่าเริงความสนุกสนานที่มีอยู่ในตัวเองแล้วก็สีสันของของหนูที่มีอะเนาะ
อ่าฮะ
เออขออนุญาตอย่างนี้นะคะ
โอเคค่ะ
อยู่ ออกจากรั้วมหาวิทยาลัยมากี่ปีแล้วอะ
เอ่อ ตอนที่เอ่อว่ำเรียนอยู่ที่ เอ ไอ ที นะคะ แล้วก็ตอนที่จบเนี่ย
อือหือ
ก็คือด้วยด้วยนะตอนนั้นทำวิจัย แล้วก็เป็นอะไรที่เครียดมาก ก็พอรู้ว่าเรียนจบก็กลับบ้านเลยค่ะ ตอนนั้นน่าจะเป็นปีหก
อือหือ
เอ่อ ห้า ห้าห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ดห้าแปดในช่วงที่ทำเริ่มทำ Banana Family
อือหือ
ทำวิจัยเสร็จก็กลับบ้านเลยโดยไม่สนใบปริญญาเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แบบพี่ๆก็ตามเอามาให้ถึงบ้านอะไรเงี้ยค่ะตามมาให้
เออ โอ้โห นี่เขาต้องง้อคุณนะ
ตามมาให้ถึงที่ ค่ะ
เขาต้องง้อคุณนะ
คือมีพี่ๆพี่ๆที่เอ่อรู้รู้จักเราแล้วก็เหมือนพี่ๆที่เรียนด็อกเตอร์ค่ะ จบด้วยกันทั้งหมดเลยในปีนั้นก็เลยไปตามดูว่าอุ้ยใบทรานสคริปต์เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ
พอเห็นว่า
อ่า
อาเห็นใบทรานสคริปต์เราอยู่ตรงนั้น แล้วก็แบบเอามาให้มามอบให้แล้วก็เอาเช่าชุดอะไรทุกอย่างมาให้ที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ตายเธอเธอเธอมีความติสอยู่ในตัวสูงเนาะ
ต้องมาพี่ทีต้องที่ Banana Land อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมเธอมีความติสอยู่ในตัวสูงเนาะ
ตอนนั้นมันเครียดมากเลยนะคะ คือแบบคือภาวะที่แบบทำวิจัยแล้วเครียดมากนี่แบบรู้สึกว่า
เออ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอือหืออ่าแล้วทีนี้เรียนปอตรีปอโทสาขาอะไรยังไงคะ
เราบำจบคอมพิวเตอร์ธุรกิจอ่าอยู่ที่โคราชนะคะ
อือหือ
อ่าลูกหลานย่าโมค่ะ แล้วก็อ่าไปทำงานก่อน แล้วก็ได้ทุนของสมเด็จพระเทพค่ะ ไปเรียนปริญญาโทเรื่อง gender ค่ะ ความเสมอภาคหญิงชายที่ เอ ไอ ที ค่ะ
อือหือมันเป็นสาขาวิชาที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีนั้นเรียนแค่ห้าคนเองค่ะ
อ่ะ
เรียนห้าคน ก็พวกว่าเรียนพวกเรียนเรียนปริญญาโทอยู่อ่าสามคนที่เหลือก็เป็นด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไม เออ โอ้โหแล้วทำไมไปเรียนสาขานี้ได้ไงจ๊ะ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเริ่มทำงานอยู่ที่พมจเลยค่ะ แล้วก็ทำเป็นเจ้าหน้าที่ยุติความรุนแรง
อือฮึ
ซึ่งในในความยุติความรุนแรงค่ะ
อืม
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง gender ความเสมอภาคหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
อือฮึ
เราอยากเรียนรู้เรื่องนี้เพราะว่าณตอนนั้นเด็กในชุมชนของเรามีหลายเพศหลายวัย แล้วก็
อืม
พ่อแม่กับเด็กๆสื่อสารกันไม่ค่อยจะเข้าใจว่าเฮ้ย transgender คืออะไรอะไร
อือฮึ อือฮึ
ประมาณนั้นเพราะทำเรื่องเด็กเยาวชนมาก่อนค่ะ
อืม จ้ะจ้ะแล้วทีนี้พ่อแม่เข้าใจไหมส่วนพ่อแม่เราเองเข้าใจสิ่งที่เราเรียน <laughs> สิ่งที่เราทำไหม
แม่ไม่น่าจะเข้าใจ <laughs> แต่อาจจะรู้ว่าแบบลูกเรียนปริญญาโทอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่เข้าใจว่าเราเราไปเรียนเรื่องอะไรอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเป็น
อ่า อ่าฮะ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษด้วย แม่ก็จะอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะอ่ะและพอทำงานไประยะหนึ่งจนถึงณตอนนี้หลังจากที่เราเปิด Banana Land แล้วเนี่ย เออยังทำงานประจำอยู่ไหมหรือว่าทุ่มเท ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณมากับ Banana Land ทั้งหมดเลย
ลาออกตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนก่อนไปเรียนค่ะ พอกลับมาปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าตอนที่เขียน
อืม
proposal ที่ก่อนขอทุนค่ะ บอกว่าจบมาจบมาแล้วเนี่ยจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็มาพัฒนากลุ่มเยาวชนที่เราทำอยู่
จ้ะ
ก็เลยไม่ได้กลับไปทำงานที่สำนักงานเดิมที่ที่เราเคยอยู่ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าตอนที่เขียน proposal บอกเราจะกลับมาพัฒนาบ้านเรา
จ้ะ อ่าฮะ
ค่ะ ก็เลยแบบ เอาสิ่งที่เราเขียน proposal ตอนนั้นก็มาทำเต็มที่เลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ ตอนช่วงที่เราเริ่มต้นกับ Banana เนี่ยนะคะในในชื่อแรกก่อนเป็น Banana Land คืออะไรนะ
Banana Family ค่ะ
บานาน่า Banana Family อ๋อ
ใช่ค่ะ
ต้องต้อง <laughs> ต้องปรับลิ้นนิดนึง Banana Family มีกระบวนการทำงานอย่างไร และจะสื่อสารให้คนทั่วไปรู้จัก Banana Family ได้ยังไง
อ๋อ คือเริ่มต้นตอนที่ได้เรียนทุนนะคะ ได้นักเรียนทุน
อือฮึ
ทีนี้ปีนั้นนะก่อนที่จะทุนจะจบตัวลงนะคะ ทุนชื่อ Ford Foundation นะคะ ก่อนทุนจะจบลงเนี่ย
อือฮึ
ทุนให้เด็กทุนทุกคนค่ะ ไปเรียนเรื่อง เอส อี ก็คือ Social Enterprise นะคะ
อืม
เพราะว่าวอมเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายคือรุ่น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 หกค่ะ ก็ เอารุ่นแปดรุ่นหนึ่งถึงรุ่นแปดไปต้องไปเรียนทุกทุกคนเลย ก็คือรุ่นพี่ที่จบมาก่อนหน้านี้อาจจะไปไปเรียนต่างประเทศด้วย
อือฮึ
คือทุนนี้สามารถให้เรียนต่างประเทศก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
มาเรียนเรื่อง เอส อี ซึ่งไปเรียนอยู่ที่บุรีรัมย์โรงเรียนลำปลายมาศของอาจารย์มีชัยวีระวัทยะค่ะ
อืม
โดยที่ทีมอาจารย์มสวเป็นคนสอน
อือฮึ
ก็อาจารย์บอกว่า ทุกอาชีพทุกคนควรจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอส อี ก็เลยกลายมาเป็นว่ากลุ่มของเรากลุ่มเด็กเยาวชน ชื่อกลุ่มชวนน้องออมถวายพ่อหลวงที่ทำงานกันมาตั้งแต่ปีห้าสิบนะคะ
อือฮึ
ตอนนั้นเคยขายของไม่เป็นนะคะ ก็ไปเรียน
อืม
โดยไปเรียนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าลองค้นหาว่าเราคือใคร แล้วก็บอกเราคือกลุ่มเยาวชน กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บ้านนอกนี่แหละ
อือฮึ
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เด็กๆได้สามารถช่วยพ่อแม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเราบอกว่าเด็กๆมีปัญหาครอบครัวไม่อบอุ่น เพราะพ่อแม่ออกไปทำงานหาเงินข้างนอก แล้วทำไมพ่อแม่ต้องไปหาเงินหาเงินเพราะใครเอาพ่อมีลูกอ๋อพ่อมีเราไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยก็มีเรานี่แหละอะไรเงี้ยก็เลยบอกเอ้ยทำยังไงแล้วพ่อแม่จะอยู่กับเราโดยที่ยังมีเราอยู่และเราก็ช่วยพ่อแม่ได้อันนั้นคือไอเดียแรกเลย
เออ อืมอืมอืม
ก็เลยว่าเฮ้ยงั้นเราลองหาอะไรที่ของดีบ้านเรามันมีอะไรเราเอามาขายกันเอามาทำธุรกิจกันอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ก็เลยกลายมาเป็น Banana Family ตอนปีห้าเจ็ด
อือหือ
อ่าพอเริ่มเริ่มกลุ่มเยาวชนอาสาคือห้าศูนย์ก็ถัดจากนั้นอีกเจ็ดปีก็มาเริ่ม Banana Family ทำไปเจ๊งไปสนุกมากเลย
อือหือ <laughs> กำลังจะถามเลยแล้วเงินทุนตั้งต้นมาจากไหนและดูท่าทางอ่ะดูท่าทางมันไม่น่าจะ make money หรือว่าได้กำไรเยอะแล้วทีนี้ทำไงล่ะเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ที่สุดเลย ก็อาจารย์ก็ก็เป็นทุนที่ให้เรียนเรื่อง เอส อี นั่นแหละค่ะคือคล้ายๆว่า
อ๋อ
ธุรกิจแล้วก็ลองทำดูก็ทางอาจารย์มสวกับอาจารย์มีชัยค่ะก็ให้ทุนมาก้อนหนึ่งซึ่งก็
จ้ะ อือหือ จ้ะ
ไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วก็เหมือนทุกคนก็ได้ได้ทุนแต่พวกเราจะได้น้อยสุดเพราะว่าเราเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนอะไรเงี้ยค่ะแผนธุรกิจณตอนนั้นเราอาจจะแบบ
อืม อืม
เบลอเบอร์เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่เราก็ทำคือตอนนั้นเนี่ยพอได้ทุนมาแล้วเนี่ยเราก็ทดลองทดลองทำขนมกล้วยเพราะเราค้นหามาสามอย่างบ้านเรามีอะไรดีกล้วยอ้อยมัน
อือหือ จ้ะ
อ่ามันถ้าสมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างอาจารย์บอกว่านอกจากมองเรื่องคู่แข่งแล้วอย่าลืมเรื่อง partner หรือคุณครูที่จะคอยช่วยพวกเราอยู่ใกล้ๆอะค่ะคือใคร
อือหืออืมอืม
เราก็แบบค้นหาแล้วก็ทดลองทำค่ะเสร็จแล้วเนี่ยกล้วยอ้อยมันเราก็เลยตัดออกไอ้สิ่งที่เราไม่มีครูครูสอนก็เหลือกล้วย
อือหือ
ซึ่งเรามองไปแบบเอ้ย
ค่ะ
บ้านเรามีกล้วยอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ทำกล้วยฉาบอะไรเงี้ยค่ะแต่
อืม
ไอเดียของเราคือทำอะไรก็ได้แต่ต้องไม่เหมือนเดิม กินกล้วยแล้วมันต้องเท่ต้องเก๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพราะเรารู้ว่าสรรพคุณกล้วยมันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่ กินกล้วยเท่ๆเก๋ๆกินไงอ่ะ
เอาก็ต้องเป็นขนมที่แบบเอ่อขนมเพื่อสุขภาพหน้าตาหน้าตากล้วยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายมาเป็นขนม
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
banana stick
อือฮึแล้วไม่มีโชว์อ่ะเอาผ้ามาโชว์อ่ะไอ้ขนมที่เป็นตัวชูโรงอ่ะของที่มันบ่งบอกความเป็นบานาน่าอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเราอยากเด็กๆเด็กๆเอา banana stick อยู่ในตู้แช่มาหน่อย
เอ๊ะอยู่อยู่ต้องโชว์อะไรที่มันเป็นบานาน่าสิอะไรที่มันเป็นกล้วยเรากำลังคุยถึงเรื่องกล้วยกล้วยนะ
โอเค ใช่เพราะว่ามันเรื่องกล้วยๆก็เลยกลายมาช่วยชุมชนได้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่เรากำลังคุยถึงเรื่องกล้วยกล้วยใช่ป่ะสร้างงานสร้างเงินสร้างธุรกิจกล้วยกล้วยให้ชุมชนมันต้องโชว์กล้วยหน่อยสิอ่า
อ่า ใช่ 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 นะ
อ่าฮะทีนี้บรรยายหน่อยไอ้
พอมองกลับไปเนี่ย
banana stick ของเราคืออะไรยังไง
เป็นขนมปังขาไก่ที่เอากล้วยค่ะกล้วยดิบนะคะ
อือฮึ
ไปตากแล้วมาเอาแป้งกล้วยมาทำเป็นขนมปังน่า
อืม อืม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 
ใช่ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องเอากล้วยไปทอดใช่ไหมคะก็คือทำเป็นขนมอบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วขายกลุ่มไหนอ่ะขายกลุ่มไหนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอะไรเงี้ยเหรอขายกลุ่มไหน
เด็กก็กินได้ อะไรนะคะ ก็ จะเป็นอ่ามีสองกลุ่มนะคะถ้าเป็นกลุ่มเด็กนะคะก็จะเป็นแบบว่ามีรสชาติก็คือ white chocolate กับช็อกโกแลตอ่าส่วนผู้หญิงก็ผู้สูงอายุนะคะหรือคนรักสุขภาพก็เป็นรส
อือฮึ
original ค่ะ
จ้ะอืมทีนี้จาก Banana Family มาเป็น Banana Land ได้ยังไง
ก็พอเราลุยเต็มที่ขนมเรานี่พวกเราทำบ้าบิ่นมากเลยนะคะทำมาตรฐานส่งออกด้วยนะคะ
เอาจริง
ใช่ค่ะใช่
เก๋ไก่
แก๊งเด็กๆเนี่ยจากห้องครัวแบบบ้านๆเลยเราแบบบ้าบิ่นมากเรามองว่าคนที่ซื้อของเราจะต้องแบบเชื่อในคุณภาพที่เราทำไม่ใช่มองแค่ว่าเฮ้ยซื้อช่วยเด็กหน่อยสงสารเด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่เราต้องมองว่าของเราจะต้องดีจริงถึงซื้อของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ่าฮะ อืม เอ้ยเธอแต่เธอทำจากก้นครัวนะเธอยังไม่ได้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะยังไม่ผ่านมาตรฐานเลยเลย
ใช่ค่ะที่มีสติกเกอร์เห็นไหมอ่ะแล้วแล้วเราตั้งใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อืม อือฮึ ค่ะเอาเข้ากล้องได้เลยลูกอ่าใครเดินมาเข้ากล้องได้เลยอ่ะเร็ว
นี่ สติกเกอร์ไปไหน
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นขนมปังขาไก่นะคะที่เป็นอันนี้จะเป็น สีชมพูสายหวานนะคะก็คือเป็นรสที่อ่าแก้วมังกรค่ะ
อ่าฮะ อ๋อได้สีจากแก้วมังกรสีม่วง
รสมังกร อ่าใช่ค่ะก็คือเปลือกแก้วมังกรคืออันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทางราชภัฏเลยค่ะอ่าดรเก๋ไปช่วยอำเภอภูเรือซึ่งอำเภอภูเรือเนี่ยอ่าแก้วมังกรเขาจะล้นตลาดเราก็เลยมาช่วยกันคิดว่า
อือฮึ จ้ะ อือฮะ อืม อือฮึ ค่ะ
แก้วมังกรจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างก็เลยเอาผงแก้วมังกรมา
อ่าฮะ
X กับ Banana Family กลายเป็นขนมปังขาไก่แก้วมังกรน่านี่ตัวละ
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นยังไงมันจะออกเป็นกลิ่นแป้งกลิ่นกล้วยหรือกลิ่นอะไรคะ
เอ่อมันจะกลิ่นหอมๆจาก white choc แล้วก็หอมๆจากอ่าแก้วมังกรเดี๋ยวยังไงเราส่งไปชิมนี่
อืม จ้า อ่ายินดียินดีลองยินดีลอง
<laughs> มันจะมีความ อูมามิอ่ามันจะมีความอูมามิอันนี้แค่สิบบาทเลยนะคะนี่ซองนี่สิบบาท
จ้า อ่าฮะอ่ะนอกจากมีตัวนี้แล้วนะคะหลังจากที่พัฒนาเป็น Banana Land เราจำเป็นจะต้องมีไอเดียบรรเจิดมากขึ้นนอกจากทำขนมตัวนี้แล้วมีตัวไหนยังไงอีก
ค่ะ ก็นอกจากขนมของเรานะคะก็คือมีสองตัวก็คือ Banana Family นะคะก็มี Banana Snack กับ Banana Stick เดี๋ยวเดี๋ยวมีขายที่อัมพาฟาร์มค่ะในอัมพาฟาร์มที่อยู่ในปั๊มปตทที่อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นสามารถ search ดูได้นะคะ
ยาก ยากเข้าไปอีกอัมพาฟาร์มเหรอ
ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นร้านที่ขายของอยู่ในปั๊มปตทซึ่งอาจจะไม่ได้มีเยอะสาขาแต่ก็
อือหือ ค่ะ
เอ่อเราก็ไปขายที่นั่นค่ะ
อ่าฮะคุณ
แล้วก็ใน Lazada ก็มีในเพจ Banana Family ก็มีค่ะขนมของเรา
จ้ะ อ่าฮะคุณโชคดีมด X บอกว่าอยากให้เข้าเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้ เรา
ยากกว่ายากกว่าส่งออกปะ
ก็คือตอนนั้นทำมาตรฐานส่งออกค่ะแต่ก็ ตอนที่ไปแข่งรายการเป็นช่วงที่ช้างช้างป่าลงในชุมชนเราซึ่งลงในแปลงกล้วยของเราด้วยเราเลยแบบ
อ่าฮะ อ่านั่น
เจอวิกฤตทั้งหลายๆอย่างแล้วก็ไปเจอโค้ชเจค่ะเจละไมพิทักษ์วงศ์บกบ้านและสวนซึ่งตอนนี้บ้านและสวนมาจากงานอยู่
เออ อ่าฮะ อือฮึ
ก็ไปเจอโค้ชเจแล้วโค้ชเจถามว่าเป้าหมายสูงสุดคืออะไรแล้วบอกอ๋อตอนที่ไปแข่งนะคะไปแข่งวินวินบอลก็บอกอยากได้ตังค์สองล้านบาทเพื่อทำ
อืม อืม
อ่า packaging ตอนนั้นทำมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะมาตรฐานส่งออกเรียบร้อยจะส่งออกได้ตังค์รวยแล้วค่อยมาทำ
อืม
Banana Land แล้วโค้ชเจบอกถามอยู่คำหนึ่งว่าเราอยากให้หมู่บ้านเราเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเหรอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยคิดข้อนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อ่า
ไม่นะคะเราไม่ได้คิดว่า เราจะต้องเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ใหญ่แล้วทำให้สร้างมลพิษเกิดขึ้นในชุมชนของเราเราแค่อยากให้ชุมชนเรามีรายได้แล้วมีความสุข
อือฮึ
กับคนในชุมชนกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
พี่เจก็บอกว่าเดินทางไกลจังอะไรเงี้ยทำไมไม่ทำบานาน่าแลนด์เลยก็คือจากที่แบบทำกล้วยทำ
อืม
packaging ส่งออกมีตังรวยแล้วบานาน่าแลนด์ก็ตัดวุบกระโดดจาก
อืม
Banana Family เป็นบานาน่าแลนด์เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ง่ายขนาดนั้น
ก็เลย ใช่ค่ะพวกหนูก็เลยแบบอันเนี้ยไม่ทำแล้วพวกหนูก็กระโดดจาก Banana Family ก็ติ้งมาบานาน่าแลนด์เลยค่ะ
อ่ะแล้ว Banana Land มันจะแตกต่างจาก Banana Family ยังไงมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
แน่นอนค่ะเพราะว่าบานาน่าแลนด์เนี่ย เอ่อมันเป็นสิ่งที่เด็กเคยคิดกันไว้ว่าตอนที่ทำกล้วยทำขนมอยู่โรงงานเราค่อนข้างที่จะ fix มากเพราะว่าด้วยมาตรฐานที่เราไปเรียนมา
อือฮึ
และก็สร้างโรงงานอ่าสร้างแหล่งผลิตของเราให้เป็นแบบมาตรฐานแล้วมัน fix หมดเลยค่ะแต่งตัวแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วมันมีความแบบรู้สึกว่าเฮ้ยความสุขมันหายแต่ได้ตังค์นะแต่ความสุขมันหายไปแล้วเราก็ถามว่าจริงๆว่าเราตกลงจริงๆเราอยากได้อะไรกันแน่ อ่าถ้าได้ตังค์แล้วไม่มีความสุขมันไม่ใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยงั้นเราน่าจะมี Banana Land เนาะเป็นพื้นที่แบบว่า ให้เด็กๆได้ใช้จินตนาการเต็มที่ให้พวกเรามีความสุขและหารายได้ได้ด้วย
อือฮึ ค่ะ
ใครที่มีไอเดียกล้วยๆง่ายๆที่ใครก็ตามทำอะไรอยู่
อือฮึ
เอามาจอยกันเอามาสร้างชุมชนให้เราน่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยกระโดดมาเป็น
อืม
Banana Land ณวันที่ไปแข่งเสร็จเลยค่ะ
อืม
Banana Land ก็เลยเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกสอง มาอยู่โดยไม่มีอะไรนะคะกางเต็นท์นอนข้างทุ่งนาเลย
อ่าฮะ จ้ะ จ้ะอ่าดูจากดูจากการพูดคุยของของน้องบัมเนี่ยนะคะเป็นคนสู้เป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆกับชีวิตแต่ว่าไอเดียของเธอเนี่ยบรรเจิด คุยกันเนี่ยอาจจะคลิกบางกับคนบางคนที่เข้าใจจะคลิกง่ายกับคนบางคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยอาจจะคลิกยากแต่ทีนี้น้องบัมมีเวลาอีกแค่ห้านาทีพี่มีคำถามที่พี่แอดฝากไว้อีกหลากหลายคำถามเลยกลัวว่าจะไม่ทันทีนี้
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะผลผลิตนะตอนนี้ของในนามของ Banana Land นอกจาก Banana Stick แล้วมีอะไรอีกรวมถึงผ้าที่เจ้าถือไว้นานแล้วหนักนี่หนักหน่วงอยู่เนี่ยอ่ะมีอะไรยังไงบ้างผลงาน
ก็คือ หลังจากที่เราทำ Banana Family แล้วโดดมา Banana Land เราก็มองว่าเฮ้ยท่องเที่ยวชุมชนเรามีอะไรดีบ้างแล้วก็ค้นหาค่ะไม่ว่าจะเป็นตะกร้าผ้านี่ที่ทำจากจักสานนะคะ
จ้ะ เออ จ้ะ
งานผ้าที่นอกจากที่ว่าช้างลงมาในชุมชนแล้วกินพืชผลทางการเกษตรเราก็เลยเปลี่ยนพืชผลทางการเกษตรให้กลายมาเป็นปลูกฝ้ายเอาปลูกฝ้ายมาทำอะไรเอามาทำผ้าห่มผ้าเช็ดตัวที่เราถือที่หนูถืออยู่เนี้ยค่ะเป็นผ้าห่มที่ทำจากฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม จ้ะ
ซึ่งเส้นฝ้ายค่ะต้อง สองพันแปดสิบ เส้นในเส้นยืนก็คือหนึ่งเมตรคูณสองเมตรแต่เราขายแค่แปดร้อยห้าสิบบาท
อู้
อันเนี้ยมันเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้ร่วมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายผ้าเช็ดตัวอะไรทุกอย่างก็คือเกิดจากชุมชนเราทั้งหมดเลยแล้วก็เราอยากให้ทุกคนค่ะที่มาเที่ยวชุมชนของเราได้สัมผัส
อือหือ อือหือ ค่ะ
วิถีที่เราเป็นไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพืชผักในชุมชนเราก็ปลูกกันเองนักท่องเที่ยวมาก็ได้อุดหนุนทั้งคนปลูกผักอ่ะอุดหนุนทั้งคุณยายคุณตาและเป็นท่องเที่ยวชุมชนค่ะ
อือหือ จ้ะ จ้ะ อือฮะ
นอกเหนือจากนั้นพอวิกฤตมาเราก็ทำเป็นทุ่งนาออนไลน์ค่ะ โดยการแบบแชร์ให้คนในเมืองมาเป็นเจ้าของทุ่งนาของเราแล้วเราก็ส่งข้าวให้ในหลังฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณไม่ต้องปลูกข้าวแต่ว่าอาจจะสนับสนุนเรื่องปัจจัยการปลูกข้าวให้ชาวนาที่นั่นปลูกข้าวให้แล้วก็ส่งข้าวให้เมื่อได้ข้าวแล้วเรียบร้อยแต่ว่าถ้าคุณอยากจะไปเยี่ยมนาของคุณพื้นที่สัก สักสักประมาณ อะไรอ่าอ่ากี่ตารางเมตรตารางนิ้วดีอะไรเงี้ยก็ได้ใช่ป่ะ
สองจุดสี่คูณยี่สิบสี่เมตรค่ะ
อะไรนะ
ใช่ค่ะก็ก็สองจุดสี่คูณยี่สิบสี่เมตรค่ะก็สามารถเปิดดูได้เลยที่เพจ
อือฮึ
Banana Land ดินแดนกล้วยหนูจะปักหมุดไว้ข้างบนเลยค่ะ
อืมไอเดียมันเจิดมากมายนี่คิดคนเดียวหรือร่วมกันคิดร่วมกันทำยังไงจ๊ะ
ค่ะ ก็ เรียนค่ะหมายถึงว่าช่วงโควิดไม่ได้นักท่องเที่ยวไม่มาใช่ไหมนักท่องเที่ยวเป็นศูนย์พวกเราก็เรียนออนไลน์หาความรู้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ไอเดียปุ๊บก็มาคิดวิเคราะห์ว่าเอ้ยเรามีอะไรแล้วเราก็อยากให้อะไรกับคนที่อยู่ในเมืองที่อ่ามาในชุมชนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จ้ะ อ่าฮะ ค่ะ จ้ะจ้ะคำถามพี่ที่พี่แอดฝากมาอีกหลายคำถามแล้วก็คำถามจากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่มาทางแฟนเพจก็อีกเยอะนะคะเอ่อคุณเอ่อขออนุญาต
นะ นะคะ ยินดี
ส่งถามคำถามจากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก่อนกันแล้วกันนะคะคุณโชคดีบอกว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้ว
อ๋อวันวันนี้วันที่สิบหรือเปล่าพรุ่งนี้สี่สิบป่ะ
พรุ่งนี้สี่สิบจะบ้าเธออายุสี่สิบแล้วเหรอ
โอ้ใช่ ใช่ค่ะ
จริงเหรอทำไมเธอดู alert ดูเป็นเด็กอายุยี่สิบห้าอยู่เงี้ย
อาจจะเพราะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเด็กๆค่ะ
ใช่แต่ธรรมชาติด้านหลังเธอน่าอยู่มากแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันสดชื่นมันซึมซับจากพลังที่หนูส่งมาด้วยเนาะ
อ่าฮะ
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะสมหวังในทุกสิ่งพบเจอแต่เรื่องราวดีๆประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ
สาธุค่ะคนแรกที่มาขอ
ค่ะอย่า <laughs> ล่วงหน้าทราบพอดีไงนะคะ
หนึ่งวันค่ะ
อ่ะ ค่ะอ่ะแล้วคุณคุณโชคดียังบอกว่าน้องโรงงานอุตสาหกรรมที่ดีก็สามารถทำได้ครับมันต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดีเช่นกำจัดของเสียอะไรเงี้ยนะคะแล้วบอกว่าน้องเก่ง
อ๋อนี่
น้องเก่งได้เปรียบนะคะส่งออกไปที่ไหนบ้างยังไม่ได้บอกประเทศเลยเขามีแค่แนวคิดค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก่อนหน้านี้ไปไปที่จีนนะคะแล้วก็ไปที่อังกฤษค่ะ
อือหือ อุ้ยมีคนชื่นชมเธอเยอะมากเลยอ่ะ
ติดตามและสนับสนุนสนับสนุนสินค้าชุมชนได้ที่ Banana Land เพจ Banana Land นะคะเดี๋ยววันนี้พิเศษออกออกรายการนี้บอกว่าฟรีค่าขนส่งนะคะบอกเลยว่ามาจากรายการนี้
อือหือเพราะฉะนั้นบอกผลิตภัณฑ์ได้ไม่ทั้งหมดไปติดตามทางช่องทางเพจ Banana Land สะกดให้หน่อย
อ่า B A N A N A นะคะ L A N D Banana Land แล้วก็ต่อท้ายดินแดนกล้วยๆค่ะ search ใน Google ก็เจอค่ะ บอกว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษ
นะคะ
search เจอได้หมดเลยค่ะ ก็
อ่า
Google Banana Land ดินแดนกล้วยๆก็จะเจอตึ้งหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแหมแฟนคลับบอกมาบอกว่าอยากเป็นเด็กสี่สิบแบบนี้จังจริงๆจริง
ก็อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กสี่สิบแบบนี้ก็คือชอบเที่ยวป่านะคะ ชอบเที่ยวธรรมชาติ กินลวกผักตำแจ่ว
ๆอ่าฮะ อ่ะเป้าหมายสูงสุดของหนูกับ Banana Land คืออะไรจ๊ะ
เอส อี for Youth in Thailand ค่ะ
อือหือ
ก็คือเรามองเรามองว่าเราเราเกิดมาเติบโตมากับเด็กๆ
เยี่ยมมาก
แล้วก็ทำงานเรื่องกับเด็กเยาวชน แล้วเรารู้ว่ากว่าเราพวกเราจะมาเป็นถึงทุกวันนี้ได้
อือหือ
เราล้มลุกคลุกคลานกันเยอะมาก
อือหือ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ากว่าจะเราจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี เราหายากเราเลยว่าเมื่อวันหนึ่งที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี เราก็อยากส่งมอบโอกาสเนี้ยให้กับเด็กว่าคนหนึ่งถ้าอยากทำธุรกิจขอให้มาหาเราคุณอยากทำอะไร
ค่ะ
ขอแค่บอกเราเราจะแบบ
อือหือ
support ทั้งไอเดียทั้งความรู้หรือเครือข่ายดีๆให้คุณได้เหมือนห้องสมุดอะค่ะที่ให้เขาเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยเขาอยากทำธุรกิจนะ
จ้ะ อือหือ จ้ะ
เอส อี for Youth ถ้าคิดถึงประเทศไทยว่าวัยรุ่นที่ไหนที่ทำธุรกิจเพื่อสังคมให้มาที่ที่
อือหือ
Banana Land ค่ะ
อือหือน่ารักมากเก่งมากเลยน้องบัมนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ส่งพลังได้ดีเหลือเกินอยากจะทราบเลยว่าพี่แอดไปเจอน้องบัมที่ไหนมานะคะแล้วก็ไปเจอคนแบบนี้ที่ไหนมา
พี่แอดเป็นพี่พี่
สนุกมากอยากจะคุยต่อ
พี่คนหนึ่งที่ข่าวสดพี่ข่าวสดอะมาที่
ขออภัย จ้ะ
Banana Land แล้วเหมือนเล่าเรื่องราวให้พี่แอดฟังพี่แอดก็โทรมาหาหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ
จ้ะ โอเค อ่าฮะ ได้จ้ะนะคะขออภัยพี่แอดด้วยนะคะดิฉันอาจจะสัมภาษณ์ได้ไม่หมดเท่าที่พี่แอดอยากจะทราบแต่ว่าคุยกับน้องแล้ว
โปรเจกต์ฟอร์ฟั ง ได้ค่ะ
alert จริงๆนะคะขอบพระคุณคุณลักขณา แสนบุ่งค้อผู้ก่อตั้ง Banana Land จังหวัดเลย จากจะเจอเธออยากจะทราบผลิตภัณฑ์ของเธอมีอะไรบ้างเข้าไปที่เพจ Banana Banana Land นะคะขอบพระคุณมากๆเลย
ดินแดนก็ไปนะคะ
จ้าดินแดนกล้วยๆนะ Banana Land ดินแดนกล้วยๆนะคะไปดูสินค้าจากเธอนะแล้วถ้าติดใจยังไงพี่แอดอยากจะสัมภาษณ์ต่อเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน้องน้องบัม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีเลย ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ